สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าจะจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆ คนเลยนะครับ กับหัวข้อสร้างรายได้จาก YouTube Shorts 365 วันสู่ 210,000 บาท
โห หัวข้อน่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ คือมันมาจากเรื่องจริงของคนคนหนึ่งเลย ที่แบบเริ่มจากแทบจะไม่มีอะไรเลยจริง
อืม จริงค่ะ เพราะหลายคนยังคิดว่า เฮ้ยทำเงินจาก YouTube มันยาก ต้องเก่ง ต้องมีทุนเยอะ ๆ อะไรแบบนั้น แต่รู้ไหมคะว่าข้อมูลจาก Statista เนี่ย เขาบอกว่าปี 2024 อะค่ะ ผู้สร้างคอนเทนต์ทั่วโลกทำรายได้รวมกันกว่า 30,000 ล้านบาทต่อปีเลยนะ
ๆ โห เยอะมาก
และที่สำคัญคือเกินครึ่งหนึ่งประมาณ 60%มาจากคนธรรมดาธรรมดาแบบเราๆท่านๆ นี่แหละค่ะ ไม่ใช่บริษัทใหญ่หรือคนดังอะไรเลย
น่าสนใจมากครับ แล้วกรณีศึกษาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้คือเรื่องของคุณ Awais Shahid ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าเริ่มจากศูนย์
ใช่ค่ะ คือเขาไม่มีประสบการณ์ตัดต่อ ไม่ได้มีกล้องแพงๆ หรือแบบไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาก่อนเลยนะคะ
แต่กลับสร้างรายได้จาก YouTube Shorts ได้ถึง 210,000 บาท หรือก็คือประมาณ 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในเวลาแค่ 7 เดือนเองหรือครับ
ใช่ค่ะ แค่ 7 เดือนเท่านั้น วันนี้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่าเขาทำได้ยังไง มันมีขั้นตอนมีแนวคิดอะไรบ้าง คือถอดบทเรียนจากเรื่องจริงเลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่า คนทั่วไปที่อาจจะกำลังมองหาช่องทางหารายได้เสริมเนี่ย มันพอจะเป็นไปได้ไหม แล้วต้องทำยังไงบ้าง
ซึ่งดูเหมือนว่าหัวใจหลักๆ เลยนะคะ มันอยู่ที่การลงมือทำแล้วก็ความสม่ำเสมอ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดที่สำคัญมาก ๆ ที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเลย คือแนวคิดของคุณ Awais ที่ว่า I just started
อ๋อ แค่เริ่มทำ
ใช่ครับ แค่เริ่มลงมือทำเหมือนว่าก้าวแรกเนี่ยสำคัญกว่าต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้จริงมาก ๆ คือความสำเร็จของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากแบบพรสวรรค์อะไรพิเศษเลยนะ แต่มาจากการลงมือทำจริง ๆ ทำสม่ำเสมอ คือเทียบกับบางคนที่อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนๆ นั่งศึกษาหาข้อมูล แต่ไม่เคยได้เริ่มทำอะไรจริง ๆ จัง ๆ เลย
อืม ครับ
แต่คุณ Awais เนี่ยเขาใช้เวลาแค่วันละประมาณ30 นาทีเองค่ะ ทำวิดีโอสั้น ๆ ลงทุกวัน
วันละ 30 นาที ฟังดูเหมือนไม่เยอะเลยนะครับ เป็นเวลาที่คนทำงานประจำก็น่าจะพอเจียดมาทำได้นะ
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์จากการทำแบบนี้นะคะทำทุกวันทุกวัน ผลคือภายในเวลาไม่ถึง 7 เดือน เขามีผู้ติดตามถึง 150,000 คนเลยนะ
โห ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วพอตัดสินใจว่า เอาล่ะ จะเริ่มทำแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนน่าจะคิดคือ แล้วจะทำคอนเทนต์อะไรล่ะครับ ไอเดียต้องคิดใหม่หมดเลยไหม
อ๋อ เรื่องไอเดียไม่จำเป็นต้องคิดใหม่หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ วิธีการที่เขาใช้คือ หาแรงบันดาลใจจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว
หาจากไหนครับ
ก็ดูจากแพลตฟอร์มอื่นเลยค่ะ TikTok Instagram Facebook ว่าตอนนี้อะไรกำลังเป็นเทรนด์แฮชแท็กไหนคนใช้เยอะๆ หรือว่าครีเอเตอร์คนอื่นเขาทำอะไรกัน วิดีโอแบบไหนที่คนชอบดู ชอบแชร์ มีส่วนร่วมเยอะๆ นะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าไปดูสิ่งที่มัน work อยู่แล้ว แล้วก็มาแกะดูใช่ไหมครับว่าทำไมมันถึง work สไตล์ตัดต่อเขาเป็นยังไง เปิดคลิปยังไง เนื้อหาประมาณไหน
ใช่เลยค่ะ วิเคราะห์แล้วก็เอามาปรับใช้กับช่องของเรา เป็นการต่อยอดไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ทางความคิด
เข้าใจครับ พอได้ไอเดียแล้วสคริปต์ก็สำคัญใช่ไหมครับ โดยเฉพาะกับ Shorts ที่เวลาจำกัดมาก
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะ 3 วินาทีแรก อันนี้คือชี้เป็นชี้ตายเลยเนาะ
3 วิแรกต้องดึงให้อยู่เลย
ใช่ค่ะ ต้องแบบอาจจะเป็นคำถามที่ทำให้ เอ๊ะ หรือเป็นข้อมูลที่แบบ โห จริงเหรอ อะไรทำนองนั้นค่ะ ให้คนอยากดูต่อ
แล้วสคริปต์โดยรวมก็ต้องกระชับกระชับเนอะให้คนดูจนจบได้
ถูกต้องค่ะ และถ้าใครแบบกังวลเรื่องเสียงพากย์กลัวเสียงตัวเองไม่เพราะไม่น่าฟัง ในแหล่งข้อมูลเขาก็มีแนะนำเครื่องมือช่วยนะคะ อย่าง Eleven Labs
อ๋อ ที่เป็น AI สร้างเสียง
ใช่ค่ะ คือมันสร้างเสียงพากย์ได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลย คุณภาพดีด้วย ใช้งานก็ง่ายๆ แค่เอาสคริปต์ไปวาง เลือกเสียงที่ชอบ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์เสียงออกมาใช้ได้เลย
สะดวกดีนะครับ พอมีสคริปต์มีเสียงพากย์ก็มาถึงขั้นตอนที่หลายคนอาจจะกลัว คือการตัดต่อ
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องเทคนิค
แต่ดูเหมือนว่าสำหรับ Shorts เนี่ย มันอาจจะไม่ต้องซับซ้อนขนาดนั้นมั้งครับ
ที่หลายคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วก็ได้
CapCut นี่ฮิตมากนะครับ ใช้ง่ายด้วย
ใช่ค่ะ ฟรีแล้วก็ใช้ง่าย ฟีเจอร์ก็เหมาะกับวิดีโอสั้นแนวตั้งอยู่แล้ว ขั้นตอนก็คือพื้นฐานมากๆเลยนำเข้าคลิปหรือภาพนิ่งก็ได้ ใส่เสียงพากย์ที่เราเตรียมไว้ หาเพลงประกอบนิดหน่อย ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก ใส่ข้อความเน้นจุดสำคัญสำคัญบ้าง แล้วก็ทำให้ซีนมันเปลี่ยนแบบลื่นๆหน่อย
ใช้เวลาเยอะไหมครับขั้นตอนนี้
จากข้อมูลที่คุณ Awais เขาแชร์มานะคะ ทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง 30 นาทีต่อคลิปด้วยซ้ำ
โห กลับไปที่ประเด็นเดิมเลย คือใช้เวลาไม่เยอะในแต่ละวัน แต่เน้นทำสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ และนั่นแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่สุดจริง ๆ ความสม่ำเสมอหรือ consistency นี่แหละ การอัปโหลดวิดีโอทุกวันคือสิ่งที่แหล่งข้อมูลย้ำเลยว่าเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของเขา ที่ทำให้มีผู้ติดตามได้ถึง150,000 คน
อืม จริงด้วยครับ เพราะถึงแม้ว่าช่วงแรก ๆ ยอดวิวอาจจะยังไม่ปังมาก อย่างที่คุณ Awais เจอคือคลิปละประมาณ 15,000 วิว
ใช่ค่ะ 15,000ก็ถือว่าไม่แย่นะ แต่ก็ยังไม่ไวรัล
แต่เขาก็ไม่หยุดทำตรงนี้แหละที่สร้างความแตกต่าง
ถูกค่ะ หลักการมันอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ คือพอเราลงสม่ำเสมออัลกอริทึมของ YouTube ก็เหมือนจะเรียนรู้แล้วก็ช่วยนำเสนอคลิปเรามากขึ้น พอมีคลิปหนึ่งเริ่มติดลมบนเริ่มไวรัลขึ้นมา มันก็จะเหมือนเป็นตัวช่วยดันคลิปต่อๆไปให้มีโอกาสได้ยอดวิวสูงขึ้นตามไปด้วย
เหมือนสร้างโมเมนตัมให้ช่องไปเรื่อยๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วพอทำไปเรื่อยๆ ยอดวิวเริ่มมาเยอะขึ้น ก็จะเข้าสู่เรื่องที่ทุกคนอยากรู้คือการสร้างรายได้ ตรงนี้ YouTube Shorts มีเกณฑ์ยังไงบ้างครับ
เกณฑ์ปัจจุบันนะคะ ถ้าจะเปิดสร้างรายได้จาก Shorts เนี่ย ต้องมียอดวิวรวมกันอย่างน้อย 10 ล้านวิวภายใน 90 วันล่าสุดค่ะ
10 ล้านวิวใน 90 วัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนด้วย
10 ล้านวิวใน 3 เดือน ฟังดูก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีคลิปไวรัลปังๆ สักคลิป 2 คลิป มันก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ค่ะ มันก็มีโอกาส
แล้วรายได้ล่ะครับ เขาคิดจากอะไร
รายได้ของ Shorts เนี่ย มันจะคิดจากส่วนแบ่งโฆษณาที่แสดงคั่นระหว่างคลิปในฟีด Shorts ค่ะ จากข้อมูลที่คุณ Awais แชร์มานะ รายได้เฉลี่ยของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ดอลลาร์สหรัฐ
0.1 ดอลลาร์ต่อ 1,000 วิว
ใช่ค่ะ หรือประมาณ3บาท50 สตางค์ไทยต่อ 1,000 วิว ซึ่งฟังดูอาจจะน้อยนะคะ ถ้าเทียบกับคลิปยาว
อืม น้อยกว่าคลิปยาวพอสมควรเลย ที่เรียกว่า RPM ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ RPM หรือรายได้ต่อการแสดงผลพันครั้ง มันอาจจะไม่สูงเท่าแต่ประเด็นคือยอดวิวมันมหาศาลได้ไงคะ
อ๋อ พอวิวเยอะๆ มันก็รวมกันเป็นเงินก้อนได้
ถูกต้องค่ะ พอยอดวิวเป็น 10 ล้านร้อยล้าน มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกัน
พอจะมีตัวอย่างรายได้จริง ๆ ของเขาไหมครับ ที่แบบจับต้องได้
มีค่ะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจคือในช่วง 28 วันช่วงหนึ่งเนี่ย ช่องเขาทำยอดวิวได้ถึง 12.1 ล้านวิวเลยนะ
12 ล้านวิวในเดือนเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ในช่วงนั้นไปประมาณ 655 ดอลลาร์สหรัฐ
ก็เกือบเกือบ23,000 บาทเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และบางคลิปที่มันไวรัลมากๆ แบบปังสุดๆ คลิปเดียวทำเงินได้ถึง 300 ดอลลาร์ก็มี
โห คลิปเดียว 300 ดอลลาร์นี่ก็หมื่นกว่าบาทเลยนะ
ใช่ค่ะ ประมาณ 15,000 บาทจากคลิปสั้นๆ คลิปเดียวที่ใช้เวลาทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วพอช่องแรกเริ่มไปได้ดีแล้ว เริ่มทำเงินได้แล้ว มี step ต่อไปไหมครับ หรือว่าทำช่องเดียวไปเรื่อย
มีค่ะ คือการขยายผลหรือ scale up นั่นเอง
ๆ ขยายผลยังไงครับ
ก็พอช่องแรกมันพิสูจน์แล้วว่า เฮ้ย แนวทางนี้มัน work ทำได้จริง ก็สามารถสร้างช่องเพิ่มได้ค่ะ อาจจะเป็นแนวเดิม หรือลองแนวใหม่ๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้
อ๋อ ทำหลาย ๆ ช่อง
ใช่ค่ะ แล้วมุมมองจากแหล่งข้อมูลนะคะ เขามองว่าในปี 2025 เนี่ย โมเดลธุรกิจของ YouTube Shorts อะการแข่งขันมันยังไม่ได้สูงเท่าแพลตฟอร์มอื่นที่มาก่อนหน้า
หมายถึงยังมีโอกาสอยู่
ใช่ค่ะ ยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีกเยอะอยู่ค่ะ
ตัวคุณ Awais เองก็เหมือนจะมีแผนนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าจะทำช่องลับเพิ่ม
ใช่เลยค่ะ เขากำลังทำช่องลับอีกช่องหนึ่งอยู่เลย โดยตั้งเป้าว่าจะเพิ่มรายได้เป็น 2 เท่าภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า
แสดงว่าเขาก็เห็นโอกาสตรงนี้จริง ๆ ว่ามันยังไปต่อได้อีก
ใช่ค่ะ โอกาสมันเปิดกว้างจริง ๆ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันอีกทีนะคะ คือมันไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวยนะ
ไม่ใช่รวยข้ามคืนแน่นอน
ไม่ใช่เลยค่ะ การจะสร้างรายได้ระดับแบบ 35,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน แบบที่คุณ Awais ทำได้เนี่ย มันต้องใช้ความอดทน ความมุ่งมั่น แล้วก็ความสม่ำเสมอมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ
สรุปแล้วก็คือ การเริ่มต้นสร้างรายได้จาก YouTube Shorts เนี่ย จริง ๆ มันอาจจะไม่ต้องใช้อะไรซับซ้อนเลย แค่มีมือถือ มีอินเทอร์เน็ต
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะแบ่งเวลาสักวันละ 30 นาที มาลงมือทำที่สำคัญคือเริ่มทำแล้วก็ทำต่อเนื่อง อันนี้ดูจะเป็น key หลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญกว่าต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง หรือต้องมีความรู้เยอะๆมาก่อนเลย เรื่องราวของคุณ Awais นี่เป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะว่า ตัวเลข 210,000 บาทต่อปีเนี่ย มันเป็นไปได้จริง ๆ ด้วยขั้นตอนง่าย ๆ เหล่านี้
แล้วก็อาจจะเป็นเป้าหมายที่ใครๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ แล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจอยากลองดู ก็อาจจะเอื้อมถึงได้
อืม
ถ้าลงมือทำตามแนวทางนี้
ค่ะ เป็นไปได้แน่นอน
ในแหล่งข้อมูลมีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่า YouTube Shorts ตอนนี้มันอาจจะคล้ายๆกับยุค ตื่นทองหรือ Gold Rush อะไรแบบนั้น
อ๋อ น่าสนใจค่ะ ยังไงคะ
คือมันเป็นโอกาสที่เปิดกว้างให้คนทั่วๆไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องแบบมีชื่อเสียงมากก่อน มีอุปกรณ์แพงๆ หรือมีความรู้เฉพาะทางอะไรมากมาย
แค่มีความมุ่งมั่นที่จะเริ่ม แล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนาะคำถามสำคัญมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราจะทำได้เหมือนเขาไหม
ครับ
แต่อาจจะเป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับมาคิดต่อมากกว่าว่า ถ้าเรื่องนี้มันจุดประกายเราแล้วเนี่ย ขั้นตอนเล็กๆ ก้าวแรกสุดเลยที่เราพอจะลองทำได้ ตั้งแต่วันนี้เลยอะคืออะไร
อ๋อ เพื่อตอกย้ำไอเดียเรื่องการแค่เริ่มลงมือทำนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้เลย ไม่ต้องรอ